ที่จังหวัดลำปาง คุณผู้ชมครับที่จังหวัดลำปางที่เกิดอุบัติเหตุสิบล้อพ่วงท้ายหลุดพุ่งชนบ้านเรือนผู้ที่อยู่อาศัยตามริมเส้นทางในเขตอำเภอเมืองลำปางนะครับโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ ที่บริเวณถนนสายพหลโยธินในเขตท้องที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางเส้นทางขาเข้าตัวเมืองใกล้กับสามแยกชามตราไก่เลี้ยวซ้ายขาขึ้นมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเชียงใหม่ได้เกิดเหตุระทึกนะครับรถบรรทุกสิบล้อพ่วงท้ายหลุดพุ่งออกพุ่งชนขอบฟุตบาทเกาะกลางถนนก่อนข้ามเลนเข้าชนประตูรั้วบ้านเรือนตามเส้นทางนะครับสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนบริเวณใกล้เคียงครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับรถคันที่เกิดเหตุนะคะเป็นรถบรรทุกสิบล้อหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ หกแปดศูนย์เก้า ลำปางค่ะซึ่งเป็นรถที่มีพ่วงท้ายสิบสองล้อรถคันนี้นะคะก็บรรทุกปูนซีเมนต์มาแบบเต็มคันรถเลยล่ะค่ะแต่ขณะขับเลี้ยวมาตามเส้นทางตัวสลักต่อพ่วงท้ายนั้นก็ได้หลุดออกไปทำให้เสียการควบคุมนะคะพุ่งถลายชนสิ่งกีดขวางต่างๆก่อนที่จะไปจอดหน้าบริเวณบ้านของบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่เขตชุมชนบ้านย่าเป้าตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางซึ่งก็เป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งค่ะซึ่งคนขับนะคะคือนายณรงค์ศักดิ์อินทนาอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดตากแต่ขณะเกิดเหตุก็โชคดีค่ะที่ไม่มีใครยืนอยู่บริเวณหน้าบ้านเลยทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการรวบรวมหลักฐานเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ